เต สิตาวิรุณามุจตาสเน
ไป
อโรกาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิ เตอัตรตาสุขิตาวิรุณามุจตาสเนอโรกาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิ เตอัตรตาสุขิตาวิรุณามุจตาสเนอโรกาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสปัตตวา อเนกาอันตรายาปิปินัสสันตุจเตชะสาจยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง วิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจจัตวา สัตวัสสาจะอายุจะชีวะสิทธิภวันตุเต
ตำบลแม่ลาวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับเชิญ ครับลำดับที่ยี่สิบสี่เตรียมตัวนะครับ
ได้พาพระอาจารย์บุญพลอย
วัดสว่าง
ปุญโญมารับที่วัดบวร
อารมณ์จังหวัดอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับ
สำเร็จลุล่วงละได้บุญเยอะโยมอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวหนังสือหรือว่าอะไรก็เข้าไปที่วัด ไปทำหนังสือ สวดมนต์
อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
นมัสการพระอาจารย์
ก็ดี
ให้โอวาท
เพราะว่าเพราะว่าก็คือถ้าเรา
เกี่ยวกับ
พืชดีเราก็ได้รับของที่ดีที่สูงสุด
แล้วก็ความรู้สึกในวันนี้ที่ที่มา
รับรู้สึกดีแล้วก็ปลื้มแล้วก็ดีใจหลายอย่าง ก็ แล้วก็รู้สึก เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ที่ได้มารับไปที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นสักการะบูชา ในวันสำคัญวันวิสาขบูชา วิสาข
ใช่
บูชา ก็ก็ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับ
ลงแล้วพระอาจารย์ ลง
เอาละแค่นี้เนาะ
ครับ ต่อไปอันดับ ครับรูปต่อไปวัดวิมุตติครับอำเภอศรีวิจังหวัดนครราชสีมา